くそひざまずけ。
อืมจงคุกเข่าให้ฉันซะ
ブルーロック。
บูล็อก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม KaitoTH วันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกม Azure Latch อ่า อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้จะมารีวิวทุกตัวของใน map นี้นะมาเริ่มต้นด้วยที่มันก็ต้องแน่นอน Isagi มาเรามาลอง ดู skill กันดิ ชืบโอเค skill แรก Direct Shoot ไหนเขาลองสิ Direct Shoot อ่าก็จะเป็นการเตะตรงนั่นเอง แรงใช้ได้ skill ต่อไป อ่า นารุฮายะ Footwork ก็จะเป็น skill พุ่งอย่างนี้ปึ๊บไม่ เป็นไง มามาดู Direct Shoot ใหม่ Direct Shoot เตะงัดได้เปล่า โอ้งัดไม่ได้ ปึ๊บ อ่าโอเคได้ ulti แล้วไหนมาลอง test ดิกดเลย
黙ってろ天才。
อืม
今いいとこなんだよ。
มาแล้วอ่ะ skill แรกก่อน เออ skill ที่สามใหม่ Direct Shoot อืมขออนุญาต แบบเท่ๆแล้วกันฮึบ นารุฮายะ Footwork ชึบ ฉันน่ะต้องการที่จะชนะด้วยโกของตัวเอง Direct Shoot เอาไม่เข้า เซ็ง มา skill ต่อไป ทูกัน
俺はストライカーだ。
Striker อืม โอ้ไม่เข้า เฮ้ยโอเค ไปตัวถัดไปดีกว่าตัวถัดไปก็จะเป็น Nagi นะโอเค มาเดี๋ยวไปโกฝั่งนู้นก่อน skill แรกเลย Fake Volley ก็คือเป็นการใช้ท่าหลอกอย่างเงี้ยดูนะฮึบโอ้ยไอ้หลอก skill ต่อไป control แต่ถ้า control ถ้าจำไม่ผิดถ้าทำหน้ากลัวจะได้อีกแบบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลืมแล้วมันทำยังไง น่าจะอย่างนี้ โอ้ โอ้ <laughs> อย่า control <laughs> ไม่ติด โอเคเดี๋ยวมาดู control ใหม่อีกรอบ โอเคถ้า control มาแล้วขอลองใหม่ก่อนนะ control <laughs> โอเคมา อ้าว มันทำไงวะลืม ก็ เตะขึ้น เอ้ยมง control โอเค control <laughs> โอเคมันก็จะเป็นท่าจับอย่างนี้แต่ปกติเตะเข้าโกสิช่างมาเถอะมา skill ต่อไป heavy หรือเรียกง่ายๆท่าเตะหนักนั่นเอง ว้ย เป็นท่าเตะที่โคตรแรงเลยอ่ะ <laughs> ก็คือสามารถเอามา combo กันได้ระหว่าง fake กับ เออใช่ Fake Volley แล้วก็เฮอร์รี่ ไม่ยอม <laughs> โอ้ยช่างมันเถอะมาเก็บชึบชึบปามันติปามันติ โอเคได้แล้ว control <laughs> โอเค ulti
君は俺に勝てないよ。
สักลุย
さあ来い。
ว่าอยู่ลืมเพิ่มอะไรลืมเพิ่มเสียง มา ulti เห็นว่ามีสองแบบก็คือ แบบนี้อ้าวทำไงวะ <laughs> เอาลืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ <laughs> มา skill ulti เลย Nice to meet you Japan
シュートモーションって
จือทโมชั่น
瞬間吸収。
อืม
はじめまして、
ฮาจิเมะมัตเตะ
日本。
นิโปะ
俺が
อื
凪誠志郎だ。
ม นี่ เต้นโชว์โอเคตัวต่อไปก็จะเป็น Shidou นั่นเองอ่าหรือเจ้าของท่าบิ๊กแบงนั่นเองมา นี่ skill แรกเลยโฟบเลสก็จะเป็นการต้องให้ลูกบอลอยู่บนอากาศ มันจะเป็นการอย่างนี้ อ่าโอเคเล็งปึ๊บมงโฟบเลส <laughs> มันเป็นการแบบกระโดดเข้าไปเตะอ่ะแต่ปกติมันต้องหันหลังสิช่างมัน โอเคอย่างที่ว่ามันต้องใช้กับลูกบอลอากาศอากาศแล้วแหละ skill ต่อไป back heel shot back heel shot นี่ เต้นเลย อือหือโอเคเรามาใช้ skill แรกใหม่ ชึบมงโฟบเลสอันแล้วทำไมทีนี้เตะกับหลังเนี่ย เออ มาเรามาลองเก็บ ulti นี่ Shidou มี ulti สองแบบ มี Big Bang Dive กับ Dragon Dive โอเค มามาโดนตีกัน นี่เลยหน้าประตูฮึบ
前
My ball มา มาเลย skill สาม
俺のサッカー細胞がスパークしろと肉踊る。
มา spark เข้าไปในร่างกาย
俺のゴール、
ต้องทำทุกอย่างเพื่อโก
俺の遺伝子、
Big
ビッグバン
Bang ได้อืมนี่โคตรเท่นะ skill ต่อไป Dragon Dive ทำไมต้องลงท้ายด้วยคำว่า Dive มาขอเวลาเก็บ ulti แป๊บนึง โอเคมาได้ ulti แล้วมาดูกัน อีกรอบ อืม My ball มา skill ที่สี่ Dragon Drive
飛ぶぜ、全細胞。
อืม
ドラゴンドライ
Drive โอเค นี่ skill ก็จะประมาณนี้เลย โอเคป่ะ ตัวถัดไป โอเค ตัวต่อไปก็ต้องเป็น Sae ซี่ย้ายมาทีมขาวด้วยจะได้เข้าเหมือนในอนิเมะไงอยู่ทีมสีขาว นี่การเตรียมมา เรามาลอง test skill อันนี้ก็รหัสสำรองเพราะ Sae มันต้องใช้สองคน โอเคมา skill แรกก็จะเป็นเอ่อ perfect toss อ่ะกดสองครั้งอ่ะรอบแรกจะเป็นอย่างนี้ รอบที่สองนี่เป็นการเตะรอบแบบยังไงดีเหมือน heel flick ใน map Rival อ่ะอ่าแป๊บนะ โอเค skill ต่อไป Nutmeg Counter ก็คือเป็นท่าเคาน์เตอร์อีกฝ่ายสไลด์ นี่มันจะอย่างนี้วุบนี่หลบมาโคตรเท่มา skill ต่อไป curve shoot โอ้ถ้ายิงเลยมันจะเป็นสี่ศูนย์ curve มันจะเป็นการเตะไปอย่างนี้นี่เองค่อนข้างเท่ skill ต่อไปเป็น perfect pass แต่ไม่มีเพื่อนนะเอ่อ introvert ไม่ <laughs> เป็นไร มามาดู ulti กันดีกว่า กดอีกรอบนะ เฮ้ย ชึบ perfect นี่โหเท่จัด มา ขอดูใหม่สิ สไลด์มา เคาน์เตอร์ฮึบน่าเท่จริง <laughs> มันมีวิธีได้ ulti เร็วอยู่ก็คืออย่างนี้ โอ้ย เร็วไป เอ้า เฮ้ย เออ แล้วก็แย่ง นี่ มันจะเด้งเยอะมาก อ้าว เออ อันนี้ ฮึบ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 อ้าว ฮึบ โอเค มา มาดู ulti แล้วแน่นอน อันนี้จะเป็น ulti กับ secret เพราะทีมเรา เอ่อ เสมอกันแล้วเวลาไปสูตรวิจะเป็นการ อืม
一発勝負だ。
ตัดสินในลูกนี้ มา ยืนเลยยืนเลยเพราะ ulti ต้องใช้สองคน เอ่อ คอส electrical ผัก
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、
อืม นายนะไม่มี <laughs> นายนะไม่สามารถก้าวข้ามฉันได้หรอก
お前は俺を超えられない。
รู้หรือเปล่า อืม หันหลังเลยมองเต้น ตัวต่อไปเลย โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นพี่ Kaiser นั่นเอง มาดู skill แรก Kaiser Impact ย่อ โอ้โห แรงอยู่ มา skill สอง Kaiser Magnus ก็จะเป็นเหมือนแบบลูก curve อะ Kaiser Magnus เออ curve จริงวะเนี่ย มา skill สาม ชึบพุ่งอ่ะมันทำ combo งี้ได้ ชึบชึบ นี่ off the ball เอาบอลอยู่นู่น มา skill ห้าไอ้ skill ที่สี่ dribble ball โอเค สไลด์มา นี่ โอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ว่าอยู่ดีก็พุ่งสูง Kaiser Impact ว้าว Kaiser Magnus ใช่ปะมันเป๋ off the ball ฮึบ โอ้โห ไอ้โคตรเท่ มา เอาใหม่ เอาใหม่ dribble นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ลอยฟ้า โอเคป่ะ เรามาดู ulti Kaiser กันดีกว่า อืม โอเคมา ultimate
くそひざまずけ。
อืมจงคุกเข่าให้ฉันซะ
ブルーロック。
บูล็อก อ่าแน่นอน Kaiser ulti มีสองแบบ Nagi ก็มีสองแบบ แต่ไม่รู้ทำไมทำไม่ติด มา skill ห้าก่อนเลย Kaiser Impact Lightning เราไปทางนู้นดีกว่า เอาเท่ไว้ก่อน มาตรงนี้เลย Kaiser Impact Lightning เจ๋ว มา skill ต่อไป มันจะเป็นท่าแบบ เราต้องให้อีกฝ่ายมาสกัดมาต้องกด Kaiser Impact แล้วก็สไลด์นี่อ้าวทำไมไม่มี cutscene เอาเอามุดใต้ดินเลย อะไรเนี่ย Kaiser Impact เอาขายืดเลย ไม่เข้าด้วย เฮ้ย ไม่เห็นเท่เลย เอาไม่ใช่อย่างนี้สิ เอาใหม่ มา เอาใหม่ เอาใหม่ เออ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า ตามมาตามมา <laughs> เราด้วยยาว footwork อ่า ตรงนี้ เอา เอาใหม่
くそひざまずけ。ブルーロック。
อืม โอเคมารอบนี้แหละ เออ Kaiser Impact สไลด์ เอ้า <laughs> หรือว่าต้องใช้ตีก่อน โหแล้ว ulti ก่อนจะมา มา ทันไหมเนี่ย ฮึบ เออ นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ โอ้มันเห็นเป้าแล้ว โก Kaiser Impact คือ เอาเข้าด้วย อ้าวเต้นเลย ก็โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับ บ๊ายบาย เป็นไงล่ะ รีวิวทั้งหมดของตัวละครหนึ่ง Sae กับ Nagi อาจจะรีวิวไม่ครบก็เถอะแต่มัน Sae มันทำไม่ได้อะไม่มีเพื่อนอะส่วน Nagi ใช้ใช้ไม่เป็น <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย